Um,
อันนี้พวกเราก็อยู่ที่ Korea Town นะคะ น่าจะเห็นมีแต่ภาษา
one twenty-five Western.
เกาหลีหมดเลย
Where is it? So this is kind of like the downtown Asian town.
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เราอยู่ใน แอล เอ นี่เราก็กำลังจะไป Which restaurant we are gonna to go to eat? พวกเราอยู่ที่อ้อ issaan station ค่ะ พอมาถึงเนี่ย ร้านนี้เขารับแต่เงินสดอย่างเดียวนะคะมี เอ ที เอ็ม ให้ด้วยอ๋อมีสองฝั่งมีนี้ด้วย
Okay, I have some cash, but we may have to go get some more.
Let's see.
Huh? Uh, what do you want?
Cash only อ่ะ
Yeah, I have thirty-five, forty dollars. Green.
But they smell like the Thai food.
You're ordering.
อือฮึ
Okay.
ตำซั่ว
ตำซั่ว
All right. I would like to get uh naked shrimp salad.
Naked shrimp salad, medium as well.
Yep.
Naked shrimp they call.
Yeah. Yeah.
<laughs> Okay.
And what else you want?
เอ่อ Thai tea
Yeah.
อ๋อเอ๊ะ ที่นี่มีแต่ Thai tea ใช่ไหมคะ
มีมีโอเลี้ยงนะคะกาแฟเย็น
อ๋อโอเลี้ยง โอเค เอาโอเลี้ยง โอ้โห
เอาโอเลี้ยงใส่ครีมนิดนึงไหมคะหรือไม่ใส่เลย
ไม่ต้องใส่โอ้ไม่เคย ไม่เคยเจอร้านไหนขายโอเลี้ยงเลยที่นี่
ได้ได้
โอเลี้ยงจ้า ร้านนี้มีโอเลี้ยง What what you order? Coffee? ข้าวเหนียว
Mm-hmm.
Oh, looks good หรอป่ะ
Mm-hmm.
ตำซั่วค่ะ อ่า
Yeah.
โอ้อืมร้านนี้เขาให้ช้อนนะคะ
Mm-hmm.
Let's try our ตำซั่ว
Mm-hmm.
Yummy. อืม
Mm.
กุ้งแช่น้ำปลา อืม น่าจะโอเคอยู่นะ
Mm.
But their uh, shrimps very fresh, I thought.
Mm-hmm.
เดี๋ยวลองชิมดู
Oh, the shrimps are good.
Yes. อ่า
That was a helpful choice on my part, huh?
Yes. อือหือไก่ทอด ว้าว ร้านนี้โอเคเลยค่ะ
I need rice.
ชิม หน่อย
The shrimp are really good.
Yes. Wow. Wow.
So
คือเผ็ดมากนะคะเราเลือกแบบมีเดียม สองคนแบบอื้อหือนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราเจออาหารไทยแบบไทยแท้
my lips are burning right now.
Really?
Mm-hmm. Because this, this, this.
เนี่ยเนี่ยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะโอ้โหสุดยอด อันนี้ถือว่าเป็นอาหารไทยที่อร่อยที่สุดที่เราเคยชิม
Mm.
นะคะตอนนี้เรายกให้ร้านนี้เป็นที่หนึ่งนะคะจากร้านอาหารไทยที่เราไปชิม หลาย ๆ ที่ในอเมริกานะคะโอ้โหแต่ร้านนี้สุดยอดจริงๆโอ้ยนะคะน้ำโอเลี้ยงเขามีน้ำโอเลี้ยงขายด้วยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราเจอน้ำโอเลี้ยงนะคะร้านนี้เขาไม่รับบัตรเครดิตนะคะเขาบอกว่าเป็น the best Thai food in Korea Town นะคะ แต่อร่อยจริงๆค่ะ เรายกให้ที่หนึ่งในดวงใจค่ะตอนนี้ พอดีเขาจะเบรกพักช่วงบ่ายสามนะคะ เดี๋ยวเราคงต้องไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเขา แล้วก็เคาน์เตอร์รับอาหารนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศในร้านอืมครัวข้างหลัง
Oh, you want me to pay you up here?
วางไว้ตรงนั้นเหรอวะ
เอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้
<laughs>
Just leave it on the table.
โอเค โอ้โห แอล เอ นี่เป็นสวรรค์ของคนเอเชียเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เราเจออาหารไทยแบบแค่เดินเข้าไปในร้านเนี่ย เราก็ได้กลิ่นส้มตำแบบหอมแบบไทยๆเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่ายังมีอีกหลายร้านนะคะที่รสชาติดีเหมือนกัน ก็คงไว้โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปชิมนะคะ